คือเนื่องจากว่า ช่อง YouTube ของทีวีบูรพานะครับมีผู้ติดตามนะครับกว่า 1 ล้าน Subscribe แล้วนะครับ แล้วก็ได้รับสิ่งนี้มานะครับ ก็ธรรมดาครับสำหรับคนที่ทำเนื้อหาสาระ ก็ต้องการที่จะให้มีผู้ที่ติดตามผู้ที่ชม ผู้ที่เห็นคุณค่านะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องแสดงว่าก็ มีคนที่ เห็นคุณค่า สนใจในสิ่งที่พวกเราชาวทีวีบูรพาทำนะครับ ก็ขอบพระคุณครับขอบพระคุณผู้ติดตามตั้งแต่ท่านแรกเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะครับจนกระทั่งท่านที่ 1 ล้านกว่าและก็ล้านต่อๆไปนะครับ ก็สัญญาครับว่าทีวีบูรพาก็จะนำเสนอ คอนเทนต์ที่ดีๆมีประโยชน์น่าสนใจนะครับ ให้กับท่านไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะเมื่อช่องทางบนออนไลน์มันกลายเป็น ช่องทางหลัก สำหรับ คนทำสื่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับสรรพกำลังของเราทั้งหมดนะครับก็ จะ ทุ่มเทนะครับมาเพื่อที่จะทำสิ่งเหล่านี้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับทุกท่านก็ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะครับแต่ว่าณ โอกาสนี้ก็เป็น วาระที่จะต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ทำให้เราได้สิ่งนี้มานะครับขอบพระคุณจากใจจริงครับขอบพระคุณครับ